สวัสดีค่ะพี่น้องสุผู้สุคนสำหรับคลิปนี้สาวเจ้ยบ้านหัวนาพาเลาะ กสิพามาเบิงบ่องไงคือปีที่แล้วค่ะ ปีนี้ก็มือมาเก็บผักกามก็มาไงไว้แล้วก่อนหนึ่ง มาลองเปิดไว้เบิ่งนะ พอดีว่าติดธุระก็เลยบ่ทันได้มาไง ไปเบิ่งว่า เขียดสิหลายบ่ จ้านี่พาทีมงานมาลุยหลายหลาย ฮะ เอาแล้ว โอ้ย แม่นอีหลี นี่บาวิดลองขยับเบิ่งก่อนหนึ่งอยู่บ่งนี้ หมองนั้นก็เป็นตะเพ่งสายเลาะ <laughs> ก็โทรหากันอยู่ดอกว่า <laughs> นี่แหละมื้อนี้เราบ่ทันมาเฮาก็สิลงก่อนประมาณ4 โมง 5 โมงเช้าพุ่นแหละจังเราสิมาตอนนี้ก็ประมาณ2 โมงกว่าๆเกือบ3 โมงเช้า แม่นห้อยตะเพ่งสายเลาะแล้วมาประเดิมก่อนแล้วแต่ว่าสาวเจ้ยมาเบิ่งไว้แล้วเพราะว่า สานี่ปีกายนี่อู้ยเขียดหลายหลายแต่เบิ่งปีนี้สิหลายปานใดบ่ ไป ค่อยๆซอบๆเด้ออ้ายเพราะว่า เจ้าว่าเสียวไตเสียวหลัง ค่อยๆเด้อ ต้องทดสอบทดลองค่อยๆ โจ้มเบิ่ง ปลาไหลก็อยากได้อยู่ ต้องค่อยๆงัดค่อยไง ใส่ได้แล้วนะ
ได้แล้วครับตัวแรก
มาทัดผอมหนึ่งคนหนึ่งกำลังเข้าห้องน้ำอยู่
ปลาไหลเต้
เดี๋ยวพอใหญ่ใกล้ซาเวียแล้วก็สิเซล หากินถิ่นอีสานบ้านนาเราไงเคิบค่ะพี่น้อง ค่อยๆ อย่าทัดฝ่าว อย่าเลงเด้อ อุ้ยหูเอียนตัวนี้
ปลาไหลพี่หังไงพี่
นะ
นี่หังไง
โอ้สะพ่อแล้ววะ เสียวเสียมไปนำมือนี่แล้ววะ
ไงเลย
โอ้แต่เพียงใส่เสมอบ่มา
รุ่นที่ขุดได้เลยล่ะ
เมียน บาวิดก็ว่าเจ้า เสียมมาขุดปลาไหลคือกันแต่ก็เอามาแล้วแหละ นั่น นั่น
ปั๊บปั๊บปั๊บ
มา
เอาไปเรื่อยๆ จับ จับจับ
นี่
ว้าย ฮ่าต้องคูไปท่านเด้อพี่น้อง
งานหยาบงานเศร้าเลยนี่ วันนี้มีบ่ บ่มี โอ้โหเอียนเจ้าสิน้ำเอียนน่ะ
ครับปลาไหลขึ้นมาใหม่ๆที่นี่เห็นบ่นี่
น่ะ
นี่ห้อยนี่ใหม่ๆเลยนี่ มาหายใจ
อันนี้หูน้อย
เป็นชมๆ ได้แล้ว
ได้ละติเขียดติ่นผัดตกใหญ่วันนี้
ตกใจแน่เหรอเนาะมันร้อนพุ่งนะ
ใส่
นี่แหละอยู่ใต้ก้อนนี่แหละ
โอ้เขียดตัวขาวงามครับ เขียดกับตัวใหญ่ๆ
เป็นหยังเพิ่นคือขาวหูบ่
ไปอยู่น้ำอันนี้เนาะ
แม่นเพิ่นบ่ได้ถึกแดดแหม
สรุป จะหาเขียดหรือหาปลาไหล
หาทั้งสองครับแต่ว่าหลักๆก็สิขุดน้ำปลาไหลน้ำนะเพราะว่า
หูมันใหญ่
มึงติล่ะ
อุ้ย พอหูใหญ่ อยากกินอยู่พอดี
นี่ถ้าเป็นเหลี่ยมๆบางทีคือเพิ่นขึ้นมาเรื่อยๆ เธอจะพาส่วนเมื่อเฮือนไว้เด้อ
เป็นหยัง
ใจเย็นๆผมสิหาแนวแซ่บให้กิน
ดีๆค่อยๆเด้อ
ครับ
หมดลูกสิสวด
อันนี้คือเขาเอิ้นว่ามันบ่สวดแล้วมันย้อน
มดลูกย่านออก
มันนี่งานก็เว้าถูกอยู่
ย่านลง อย่าให้พาได้แตกเป่าอีกนะหลายโตละใด
ตัวนี้บ่มีแตก
แม่นบ่
ครับขาดเลย
<laughs> บ่าววิทย์กินเอียนบ่
ตะกี้กินอยู่ครับตอนนี้เศร้าแล้ว
ตอนนี้ไผกิน
ตอนนี้เธอกิน
กินแทน
แม่น
กินแทนผัว
ก็คือ มัน
สาวเจ้ยสิกินสาวเจ้ยสิกินแต่หน้านี่แหละหน้านี่
ได้ปล่อย แม่นหน้าแล้ง
หน้าแล้งเพราะว่า
ผมได้
ปีที่แล้วได้กินเทื่อนึง
คือผมได้ปล่อยปลาไหลเทื่อหนึ่งได้ปล่อยแล้วมันนี่ ก็บ่ทันได้เซาดอกตอนนั้น มันนี่พอถ้ากลับมากินอีกมัน รสชาติบ่คือเก่า มัน
คนใดปล่อยปลาไหลเขาไปกินตัว
กินได้คำหนึ่งมันสิออก
นะ
แม่น
มันสิผิดไปเองมันสิฮู้สึกว่า
มันสิฮาก
มันสิฮู้ว่าผิดต่อสิ่งนั้น
แม่น
แต่สาวเจ้ยบ่ได้ปล่อยบ่ได้อันนี้ก็ เซากินมาหลายปีแล้วแหละพอดีผัวบ่กินบัดนี้เจ้าของก็กินแทน
กินแล้วจังหูว่ามันแซ่บมัน
แซ่บแฮงหน้านี่
<laughs> เนื้อหวานหอม
แม่นคันปิ้งแฮ่งแต่คัก
ปิ้งหังหวานหอมสุดยอด
ผู้แหน่เพิ่นก็บ่มัก
กับพูดถึงผู้มักดอก เพิ่นก็ว่าปลาน้ำจืดกับเอี้ยนนี่แหละ
ที่หนึ่งเนื้อกระปูคนแหน่ก็เอาไปเฮ็ดน้ำยาข้าวปุ้น
ที่หนึ่ง แม่น สัตว์ใหญ่ก็เป็นก้อยเป็นลาบไปจังซี่
หนึ่งสองสาม เข็ดอุ้ยเอาคุบ ไผตัวพี่ลงพี่
ฮะ
ตัวนี้ตัวอีกตัวหนึ่งลงนี่
มีอีกติ
มีเห็น สองตัว
เรื่อยๆครับ
อยากกินต้มส้มเขียดกับบังพองอยากกินต้มส้มเอียนกับบังพอง
เอาไปแล้ว
ฮะ
เอาไปได้นี่เดี๋ยว
ใส่ ฮัด อุ้ยเอียนกล้องกันอยู่นี่
แม่นครับ
โอ้ย
บ่แม่นหน่อยโตดิ
นี่ดิอีซ่อนก็มี
หลายโตดิ
แปด ขุดเอียนจังสี่ต้องเอาคนเหลืองโอดมาขุดจังเส้นตะดุย
ก่อน
เพิ่นนี่ก็สอนหมาน หาเอียนนะเพิ่นว่า แค่แน่อยู่ได้กลน้ำหม
ยังวะ
บางนั้นล่มลวงพอดี
อยู่แดดก็บ่เอา
ล่มลวง บ่งปากสะ นางแจบจับหมับ
ต้องแก็บครับต้องลุย มองสันบ่ได้กินที่ปลาไหล
ไงแท้ๆแต่นี่
ง่ายๆอยู่
วังหนึ่งเสียงอีหยัง
เสียงเพิ่นแล่น
เสียงป้านว่ามันโตดเอาโหลด
<laughs> ก็เป็นลมเด้
บ
ลมูที่ออกมาจากหู
ด มันอวย มันอวยเนาะ
บ่มีอวย
มันอวยโตมันจะได้
ถอย
นะ
ครับ หัวเพิ่นสิอยู่ข้างเทิง
นะ
หางอยู่ข้างใต้แม่น
ฉลาด เข็ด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 คุบพี่น้องคุบตัวมาวีดบ่ว่าง
กูแม่ยายมัน
มาวีดบ่ว่าง
จักสิโดดลงหูปลาไหลยากเด้นี่
โอ้เจ้า
นั่นนั่น
พอละ งบ ว่าให้คุบซอยกันพี่น้อง
ของสัวพี่น้องสิเดมือมาหอดเนาะ
ใส่ พี่ นี่ อยู่ดีเด้อหมดลูก อุ้ยอุ้ย อุ้ย ฮึบ ว้า
ฮะ
ว้า
แม่นหยังเอ้ย
แต่ก่อนที่ดินแกนหัวเขาเขียวเบิดเถอะ นี่คันมาแย่งกลางคืนนะลงหูคือเก่า
เฮ้ย
บ่ได้
บ่ทัน
ฮึบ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 
หยังได้แล้วติ
ได้แล้วยิ่งกว่าฝึกวิทยายุทธ นี่ถ้าได้มาใส่ถุงอย่างสีมันก็ได้เช่ามีแห้ง
เนาะ
กูเรียนนำได้เขียนนำ
ครับ ปลาไหลตัวนั้น อยู่ใต้ขอนพี่น้อง ก็เลยอวยหาหูไหมมันอยากไงเขียดไปน้ำละ
ใช่
นี่ครับ แน่ๆได้บ่
ยิกได้แล้ว ห่วย
ว้าย ตัวนี้บ่ขาวแหละ
โอ้ยก้อนใหญ่
เราต้องยกเป็นจังหวะมันสิน่วงไปของมันเอง
เขียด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 เห็นเขียดเต้นอยู่ มือใบใหม่
ใบไม้
อ่ะ ใบขี้เหล็ก ใบขี้เหล็กเต้น
ใบขี้เหล็กอีหลี
เขียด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 ทุบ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 โอ้วิทยายุทธอยู่น้ำหัวเขา
ว้าย หุย อีพ่ออีแม่ ป๊าด ก็บ่แม่นตัวใหญ่เด้
คูบอยู่มับมามับอยู่ไปใดก็บ่ถือเว้ย
ตัวน้อยอันตัวใหญ่นี่ถืออยู่
นั่นนั่นพูดหลอดดากออกไปแล้ว
ลงนี่บ่
เฮ้ยมาหอดผีพ่อแห้ง มันเข้าหูพี่แล้ว
มา
ตั้งแต่กลมมันบ่นี่มันดอก นั่น
เอ้ยเธอเหรอว่ามันมาพี่
โอ้ย ปานนั่นนี่เลย จอมหยุด
ที่ไหนได้อยู่หม่องเก่านี่
คุบเลยไอ้
ได้แล้ว
นะ
โอ้ย
โตโถ
ตรงสิล่ะจับยากพอเพิ่นไว
ต้มส้มเสียบ
ตัวตรงตัวนี้
แขกก็ได้หลายเติบอยู่บาวีค่าคุ้มตะเอียน เขียดก็เสาเจอก็ไปคุบคนเดียวแน่ ร้อยไงคนเดียวแน่ นั่นนั่นนั่นคุบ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  คุบไอ้ ไอ้
ห่วย
แม่นหลอดดากออกไปละตีเบิ้งน้ำหนีเบิ้ง
อย่าบอกนะว่าเขาไปน้ำหูปลาไหล
เขาหูเอียน เขาหูเอียนแท้ๆ
ไปหูใดน้อ นี่เด้
นั่น หลอดสองขอดไปแล้ว โอ้ เฮ้ย
นี่เขาไปนี่
เอาติล่ะ
บีบไว้ อย่าเข้าไปในหูปลาไหลเด้อ ยังไง 3 แยก 4 แยก 5 แยก
เออ อุ้ย ก่อนโอ้ก่อนกะไงหูกะไง
ตัวเดียวดินี่
เออ คุบท่านบ่
มายังได้ยังคุบได้แล้วครับ
บ่เห็นหุงดึกหน้าจอ
โตบ่ค่อยใหญ่ปานใดโตพ่อ หมกเป็นโตเลย
1 2 3เขียนหมุนยังไงปึ๊บนั่นท่านบ่
ท่านละเนาะ
ติ
นี่
ทันบ่
ทันแล้วครับได้แล้ว
กำลังสิเอาตัวนี้ไปเก็บ
นาน ไม่พัก
อุ้ย ระวังเด้อ ค่อยๆ เก็บเดียว เราวิดคุมเอาเอียน แดดเด้อบ่ค่อยล่มละได้นี่ ล่มบ่ค่อยลวง คุ้มคักคุ้มแน่คุ้มจนอู้สะเปิงเบิด เย็นบ่ อ่อนบ่
เย็นครับเย็นแล้วมัน
<laughs> โอ้ยจะแม่นคุ้ม
คุ้มเนาะก็อยากได้อยากให้ได้กินนะ
กินให้เบิดเบิ่ง
เป็นความตั้งใจ เนี่ย
จะไหลลงมาอยู่ เปิดปากไว้แต่ละ อันนี้ ลองใส่เบ็ดบ่
บ่ต้องใส่เบ็ดมื้ออื่นมายามเขียดเลย
นะ อย่าลงหลุม
แม่น อีหลีเด้นี่
ก็ใหม่หน่อยๆซ้ำนี่ก็มีแห้ง อันอยู่กลางแดด
โอ้ยไปหักไม้ยาวๆมาปักไว้เลยมันจังสำบาย
เออ หาอยู่ตัวใดไอ้งาหนาๆพูนตัวนั้นก็ หางหมดเด้ ไปหางานใหญ่ๆยาวๆมา พากันมาเล่นอีบ้านสองคนผัวเมีย ไปพอแล้วค่ะพี่น้องสรุปแล้วบ่ได้ดอกเพราะว่า บ่วิดป้านว่านอกบ่หวานเลยสั่น
บ่สั่น
เพราะว่า บ่สั่นจะได้
มันเลิก
บักแตงโมเบิดหน่วยหนึ่งใหญ่ๆ
เลิกครับ
สาวเจ้ยเอาไปป้อนอยู่หั่นสั่นดอนๆดีนะที่ว่า
มึงสังเกต
อันนี้ เอะใจ
ขอบสระ
เอาบักแตงโมไปปอกแล้วก็ไปป้อนอยู่หั่น
สังเกตขอบสระสระตื้นแค่เมตร50
พอ
เพิ่นต้องขุดวาง3เมตร50บ่ซั่นก็4เมตรสระด้วยนี่
มันต้องไปอันนี้ มันแห้งแต่บ่ค่อยลมมันแดดนำ
โอ้
เพราะว่าด้น
ในใจผมเอาคุ้มเอาให้ได้อีหลีบัดนี้
ด้นๆกับอันนี้ด้นๆได้มา
ปลาไหลตัวส่ำแขน
ลุยเลย เอามาเบิ่งเขียด ไปแล้วค่ะพี่น้องไปเฮือนแล้ว เดี๋ยวตั้งหลักใหม่มื้ออื่นหากินใหม่ ก็ได้พอนี่อยู่ ลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้เด้อค่ะ ไง้เขิบ ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่อยๆกิน มันสิอันนี้ มันสิจุกสิแค้น
โอ้ แต่บักแตงโมก็กินผู้เดียวหมดหน่วยหนึ่งแหม
กันแหละ ซ้ำคนเป็นเบาหวานเลยนอกสัน
บ่ได้เป็น
<laughs> เมียเป็นก็ต้องเป็นนำ
บ่เลี้ยว